ฉุนขึ้นจมูก สวัสดีครับพบกับหนุ่มหล่อหน้าตี๋ตาตี่กินโชว์วันนี้จัด มาม่าผัดขี้เมานะครับกับน้ำซุปแล้วก็ผักอีกเล็กน้อย ปูนก่อพร้อมแล้วคนหล่อพร้อมอย่างนะครับคำคมก่อสร้างนะครับเวลาจะไปท้าเดี่ยวกับใคร <laughs> ผมไปเจอใน TikTok ดีแม่งโคตรฮาโคตรได้เลยนะครับ เผื่อใครจะไปหยอกเล่นกับเพื่อนนะ ปูนก่อพร้อมแล้วคนหล่อพร้อมยัง นี่ อันนี้ไม่กิน ฉุนขึ้นจมูก โอ้โห ตอนนี้ผมทำ TikTok นะครับอีกช่องหนึ่งนะครับชื่อว่าตาตี่ออนไลน์นะ ก็เป็นช่อง ไลฟ์สไตล์ผมชอบออกกำลังกายไงเล่นขำๆอ่ะดึงข้อมั่งวิดพื้นมั่งซิทอัพบ้างนะครับก็ ใครชอบดูแบบออกกำลังกายหรือว่าไลฟ์สไตล์ผมไปนู่นไปนี่อะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับอีกช่องทางหนึ่งนะครับชื่อว่าตาตี่ออนไลน์ ตาตี่ภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ขีดแล้วก็ออนไลน์นะ เผื่อใครไม่ชอบดูกินอาหารทำอะไรเงี้ยนะครับ เผื่อไว้ แต่อันนี้ผมก็หลักๆอยู่แล้วนะครับ อันเนี้ยบ่อยนะครับประจำมันเป็นช่องหลักของผมนะเป็นตัวตนต้นกำเนิดนะ ซดน้ำร้อนๆโล่งเลยฮะ โล่งคอ จับกินทีละก้านมันเสียเวลานะ <coughs> เป็นไง มันไหม โอเคเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับหนุ่มหล่อหน้าตีตาตี่กินโชว์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ